เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระดันดาดัน ซึ่งหัวข้อคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นตัวสืบเนื่องกันเลยนะครับและกำลังเป็นกระแสที่ผู้คนเนี่ยกำลังพูดคุยถกเถียงกันอยู่นั่นคือลูกสาวของวิญญาณหญิงสาวกายกรรมผมสลวยเนี่ยสรุปแล้วเธอตายหรือยังหรือว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมข้อมูลก็มีบอกมาว่าตัวเธอนั้นยังไม่ตาย หรือบางส่วนก็บอกว่าตัวเธอได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะเจาะลึกพาทุกคนไปดูกัน ว่าต้นตอมันมาจากไหนกันแน่ และบทสรุปนั้นมันคืออะไร ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ตามธรรมเนียมของช่องนะครับนั่นก็คือคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงกันแน่หญิงสาวกายกรรมผมสลวยในช่วงที่ตัวเธอยังเป็นมนุษย์อยู่ เราจะเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตานะ พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ขอเพียงแค่ได้กลับมาและเจอหน้าลูก นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอครับ แต่แล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเมื่อมีพวกเจ้าหนี้เนี่ยตามมาทวงหนี้นะ โดยในคลิปประวัติการเดินทางของเธอเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีทฤษฎีของแฟนคลับอยู่เพราะว่าตัวอาจารย์ทัตสึเนี่ยยังไม่ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาในส่วนนี้ คือหลายๆ คนสงสัยครับว่าคนที่เป็นแม่อย่างสาวกายกรรมขอเรียกสาวกายกรรมก็แล้วกันนะครับตัวเธอเนี่ยก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะทำไมยังดูเป็นหนี้เยอะอยู่หนี้ก้อนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเธอเองก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นจากสามี เพราะว่ามันไม่มีการกล่าวถึงตัวสามีของเธอเลยนี่นะใช่ไหมล่ะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงทฤษฎีที่พูดคุยกันอยู่ณล่าสุดเท่านั้นนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุผลมันจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้แก๊งทวงหนี้นั้นเนี่ยก็ทำการทำร้ายเธอนะครับพร้อมกับพาลูกของเธอไป ส่วนตัวสาวกายกรรมที่บาดเจ็บนะครับก็คือช้ำในเต็มที่นะตาก็เหมือนแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว ร่างกายเนี่ยก็โดนกระจกบาดกระอักเลือด จนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเธอคิดสั้นและกลายมาเป็นวิญญาณหญิงสาวกายกรรมผมสลวยครับนี่คือเนื้อหาคร่าวๆนะและทีนี้ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าในช่วงตอนจบตอนที่ตัวไอราเนี่ยได้วิ่งไปกอดหญิงสาวกายกรรมนั้น มันก็จะมีฉากที่ตัวไอราได้บอกว่าแม่คะหนูรักแม่ที่สุดเลยนะ แล้วก็จะมีภาพ flashback ใช่ไหมครับที่เป็นหญิงสาวกายกรรมเนี่ยอยู่กับลูกของเธอกำลังมองดูดวงดาวอยู่ ก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ร่างของเธอค่อยๆสลายหายไป แล้วก็ตัดจบในตอนนี้ไปเลยครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่กลายเป็นประเด็น คือจริงต้องบอกว่าตัวอนิเมะเนี่ยใส่ฉากมาไม่ครบ ใช้คำว่าใส่ฉากมาไม่ครบก่อนก็แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยมันสามารถใส่ให้จบได้ในตอนนี้ โดยไม่จำเป็นต้องยื้อไปใส่ในตอนหน้าเลยแม้แต่น้อย นั่นก็คือเจ้าฉากนี้นั่นเองครับเป็นฉากต่อเลยนะ หลังจากที่ร่างของสาวกายกรรมได้สลายไปเนี่ยไอราได้บอกว่าไม่มีทางลืมเด็ดขาดเลยล่ะ ขอให้พวกเธอไม่โดนใครทำร้าย ได้ไปสู่โลกอันอ่อนโยนและมีความสุข แล้วมันก็จะเป็นภาพของวิญญาณหญิงสาวกายกรรมผมสลวย ที่กำลังจูงมือลูกของตัวเองอยู่ คือถ้าเราตีความง่ายๆอ่ะก็คือหญิงสาวกายกรรมอะครับเหมือนจะได้ไปสู่สุคติ เพราะก่อนหน้านี้คุณยายเทอร์โบได้บอกไว้ใช่ปะว่าหญิงสาวกายกรรมอ่ะเหมือนเธอยังมีห่วงอยู่ และการที่แบตเตอรี่ของเธอหายไปแล้วอ่ะสุดท้ายเธอก็จะกลายเป็นความว่างเปล่าเป็นเพียงแค่เถ้าธุลีของจักรวาลนี้เท่านั้นนะครับแต่ตัวไอรักก็สามารถปลดล็อกให้เธอไปสู่สุคติได้ทันนะแต่ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับก็เพราะว่าตัวอนิเมะไม่ยอมใส่ฉากนี้มา ซึ่งมันสามารถใส่ได้นะครับไม่เกิน 30 วินาทีแน่นอน เลยทำให้แฟนคลับเนี่ยเริ่มตั้งทฤษฎีใหม่ขึ้นมา ว่าไม่แน่บางทีลูกสาวของสาวกายกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่ตายก็ได้ครับคือถ้าเราอ้างอิงจากตัวต้นฉบับตัวมังงะ พอฉากเนี้ยที่ตัวไอราได้บอกว่าขอให้พวกเธอใช้คำว่าพวกเธอ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีหญิงสาวกายกรรมคนเดียวถูกปะเพราะใช้คำว่าพวกไงให้พวกเธอเนี่ยได้ไปเจอโลกอันอ่อนโยนและมีความสุข ซึ่งมันสามารถตีความได้เลยครับว่าลูกของสาวกายกรรมเนี่ยยังไงก็ต้องซีม่องเท่งไปแล้วแน่ๆและสุดท้ายตัวเธอเนี่ยก็ได้ไปเจอกับลูกในโลกหลังความตาย แล้วก็เตรียมตัวไปใช้ชีวิตกันใหม่ในโลกหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป เพราะงั้นถ้าตีความตามมังงะก็คือตายแล้วนั่นเองครับแต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะอย่างไอ้แก๊งทวงหนี้ที่มามันทำร้ายตัวสาวกายกรรมไปขนาดนั้นอ่ะและอุ้มเด็กไปด้วยดูยังไงก็น่าจะมีการเกี่ยวข้องกับค้ามนุษย์ป่ะเพราะงั้นผมคิดว่ายังไงอ่ะน้องก็ไม่รอดเว้ยหรือต่อให้รอดอ่ะชะตากรรมที่น้องเจอนะแม่งต้องเลวร้ายสุดๆแน่ๆครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับเด็กที่ถูกแก๊งแบบนี้พาไปอ่ะเอาไปขายให้กับพวกที่ชอบทรมานเด็กอ่ะผมคิดว่าโอกาสรอดแม่งน้อยมากจริงๆครับซึ่งเนี่ยมันคือความเข้าใจอย่างแรกของแฟนคลับ Dandadan ที่อ่านมังงะมาเว้ยแต่ทีเนี้ยเสียงมันเริ่มแตกเพราะว่าตัวอนิเมะดันไม่ใส่ฉากนี้มาก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วลูกสาวของสาวเกกรรมเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่และไม่แน่บางทีตัวเธออาจจะได้มาปรากฏตัวในอนาคตก็ได้ครับเพราะผมรู้สึกว่ามีคนเห็นด้วยแบบนี้เยอะมากๆนะครับทุกคนลองไปหาอ่านกันได้โดยเฉพาะแฟนคลับชาวต่างชาติเนี่ยหรืออาจจะเป็นคนไทยก็ด้วยนะครับคือพวกเขาคาดหวังครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอยากให้ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาอาจจะในฐานะสมาชิกใหม่หรืออาจจะเป็นตัวประกอบที่เพียงแค่เดินผ่านไอระก็ได้เพราะในอนาคตตัวไอระเนี่ยจะได้ครอบครองพลังของสาวกายกรรมผมสลวยใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับว่าตัวเธอเนี่ยได้ผูกพันกับแม่ของน้องไปแล้วเพราะงั้นก็มีโอกาสที่จะเจอกันได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะงั้นให้สรุปง่ายๆเลยนะครับถ้าอ้างอิงตามเวอร์ชั่นต้นฉบับนั้นตัวลูกสาวของสาวกายกรรมเนี่ยน่าจะต้องตายไปแล้วครับแต่ว่าที่มันเกิดทฤษฎีที่ว่าน้องเนี่ยอาจจะยังไม่ตายก็เพราะว่าตัวเวอร์ชันอนิเมะนั่นเองแต่ถ้าเกิดในตอนหน้าตอนที่8มันดันมีการใส่ฉากแบบนี้เข้ามาฉากที่เหมือนกับตัวในมังงะเป๊ะๆเลยที่อาระบอกว่าอยากให้พวกเธอเนี่ยไปเจอโลกอันแสนสงบสุขมันก็ต้องตีความได้ว่ายังไงน้องก็ต้องตายแล้วนะครับแต่เอาจริงๆไหมคือถ้าทางอนิเมะทำแบบนั้นอะผมว่าต้องมีคนออกมาบ่นแน่ๆเพราะตัวฉากเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเลยอะที่จะต้องเอาไปใส่ในตอนต่อไปทุกคนนึกออกปะคือถ้ามันยิ่งเอามาใส่ในตอนจบของตอนที่7อะกูบอกเลยว่าบ่อน้ำตายิ่งแตกคูณ2เพราะมันก็จะรู้ว่าน้องอะได้ตายไปแล้วอะคือถ้าเอาไปใส่ในตอนหน้า feel มันหายไปแล้วนะเว้ยเพราะตอนที่7มึงปูบทเศร้ามาตลอดแล้วจู่ๆมึงจะให้ไปกูเศร้าในปลายตอน8ที่ตอน8มึงเตรียมจะฮากันต่ออ่ะผมว่ามันไม่ make sense คือความรู้สึกเศร้าของเราในตอนนั้นมันก็เหมือนกับเราเยี่ยวอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะเด็ดกระเจียวแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเยี่ยวต่อมันทำแบบนั้นไม่ได้เวลาเราเฉี่ยวมาแล้วมันต้องยิง flow ทุกคนเข้าใจหรอปะเรากั้นไม่ได้นะเว้ยถ้าเราได้ปลดปล่อยออกมาแล้วอ่ะและยิ่งพอตัวอนิเมะทำแบบเนี้ยผมเห็นคนต่างชาติคุยกันเต็มเลยน้องรอดแน่ๆน้องรอดแน่ๆเลยไม่งั้นทีมงานอนิเมะใส่มาแล้วแต่อย่างที่บอกถ้าทีมงานอนิเมะเหลี่ยมเอาไปใส่ในตอนหน้าผมว่าจ่อยกันเป็นแถบคืออนิเมะ Dandadan อ่ะมันเป็นอนิเมะที่สนุกนะเว้ยแต่ฉาก flashback ของแต่ละตัวละครผมบอกเลยว่าไม่เคยสนุกมันทำพวกคุณซึมและเศร้าได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นประวัติ flashback ของทางฝั่งผีเองหรือแม้แต่ฝั่งเอเลี่ยนคือพอพูดถึงเอเลี่ยนหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเอเลี่ยน มันจะไปเศร้าได้ไงวะ ขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับ อย่าคิดที่จะประมาท เพราะบ่อน้ำตาของพวกคุณมันอาจจะซึมและแตกโดยไม่รู้ตัวครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ถึงสาเหตุต้นตอที่ว่าทำไมบางคนบอกว่าลูกของเธอตายไปแล้ว บางคนถึงบอกว่ายังไม่ตาย จุดเริ่มต้นมันมาจากไหน และบทสรุปมันคืออะไรกันแน่ครับ เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปครับ อยากถามเพื่อนๆกันหน่อย ถ้าสมมติเพื่อนๆเลือกได้นะครับ อยากให้เด็กน้อยคนนี้ได้พบชะตากรรมแบบไหน แบบในมังงะที่สามารถตีความได้ว่าตายไปแล้ว หรือจะเป็นแบบในอนิเมะที่เหมือนมีความหวัง ว่าอยากให้น้องเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่ และในอนาคตเพื่อนๆอยากให้น้องปรากฏตัวมาในฐานะรูปแบบไหน ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าจะเจอกันนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่